สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานที่บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะมาค่ะวันนี้นะคะเช้านี้นะคะเป็นเช้าวันศุกร์ที่สดใสเหมือนนะคะเหมือนสำรับนี้นั่นเองมอบความสุขมอบกุหลาบให้กับคุณเราเลยตั้งชื่อ random ว่าข่าวดีที่สมควรที่จะเป็นของคุณข่าวดีที่สมควรจะได้รับที่คุณจะได้รับณช่วงเวลานี้นี่คือพรอันศักดิ์สิทธิ์จากเทพารักษ์ทั้งห้าเพราะนะคะถ้าตอนนี้เวลานี้คุณได้ดูพรุ่งนี้ในวันเสาร์ให้คุณไปไหว้ศาลหลักเมืองนะคะแต่ถ้าคุณไม่ได้ไหว้ศาลหลักเมืองให้คุณจุดธูปสิบหกดอกกลางแจ้งที่หน้าบ้านของคุณหน้าคอนโดคุณหรือตรงไหนที่เป็นกลางแจ้งอย่าให้อยู่นอกชายคานั่นเองนะคะเสริมบารมีของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายผู้หญิงเด็กหรือคนอายุเท่าไหร่ก็ตามแต่นี่คือข่าวดีพลิกชะตาจากร้ายกลายเป็นดีดวงของคุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนี่คือข่าวดีที่สมควรจะได้รับในการพลิกชะตาของคุณนั่นเองค่ะมาค่ะนะคะขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่ประทับในที่นี้นั่นเองนะคะมาค่ะตอนนี้เวลานี้นะคะนี่คือการแก้ชะตากรรมที่ยิ่งใหญ่ของคุณด้วยการจุดธูปสิบหกดอกนะคะขอขมาฟ้าดินให้ฟ้าดินเป็นพยานในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมแต่วันนี้เราอ่านล่วงหน้าเพราะว่าทุกคนจะได้เตรียมความพร้อมในวันพรุ่งนี้และพรุ่งนี้เป็นวันพระด้วยนั่นเองค่ะแต่ถ้าใครนับถือศาสนาอื่นก็ทำตามขนบธรรมเนียมของตัวเองนั่นเองค่ะตอนนี้เวลานี้นะคะสิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณและเมื่อคุณแก้ชะตากรรมไหว้นะคะสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลแล้วสิ่งที่คุณจะได้พบสิ่งที่คุณจะได้เจอคือสิ่งใดคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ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 ขอบคุณสิ่งที่คุณจะได้พบสิ่งที่คุณจะได้เจอเมื่อคุณไหว้สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินนี่คือ King of Swords บารมีของคุณจะเจิดจรัสไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคุณปรารถนาสิ่งใดคุณชี้นกก็เป็นนกคุณชี้ไม้ก็เป็นไม้อำนาจบารมีของคุณมีเหลือล้นนี่คือนะคะพลิกดวงชะตากับร้ายกลายเป็นดีการขอขมากรรมฟ้าดินนั่นเองและนี่คือ The Magician คุณจะกลับมามีความสุขสิ่งที่คุณปรารถนา ไม่ว่าตอนนี้คุณอ่อมคุณยมขนาดไหน เมื่อคุณไหว้ ไหว้ตอนไหนคะ แม่หมอไหว้ตอนเช้านะคะ ตอนเช้าที่มีแสงแดดนั่นแหละค่ะนะคะ แล้วก็อยู่นอกชายคานะคะ อย่าให้อยู่ในชายคาบ้านเรือน แล้วนี่คือ The Magician ความสุขชีวิตใหม่ของคุณกำลังจะเกิดขึ้น ดาวดวงใหม่ ชีวิตจะสดใสนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง คุณจะเป็นกลายเป็นแม่แม่เหล็กแห่งการดึงดูดความสุขเข้ามาในตัวคุณ ไม่ว่าคุณปรารถนาสิ่งใด คุณคือนะคะ สนามแม่เหล็กแห่งการดึงดูดความสุขนั่นเองเราบอกเลยค่ะ นี่คือการแก้ชะตากรรมครั้งยิ่งใหญ่ที่คุณจะได้เจอ ถ้าคุณได้เจอคลิปนี้ หมายถึงว่าดวงชะตาของคุณได้เปลี่ยนแล้วอย่างแท้จริงคุณได้ขอขมาฟ้าขอขมาดินอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วแจ่มแจ้งด้วยนั่นเองนะคะ และตอนนี้เวลานี้ตัวตนของคุณที่เข้ามาดูเป็นอย่างไรกันบ้างคะ ไม่ว่าคุณเข้ามาดูตอนไหนนะนะคะ ถ้าเป็นวันที่ ยี่สิบสาม ให้คุณจุดธูป สิบหก ดอก ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรกันเลย ขอแค่ว่าให้คุณหันหน้าไปทางทิศตะวันออก เพราะชีวิตของคุณจะมีแต่ทางออกเสมอนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ my god สาธุ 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 อะไรคะเนี่ย นี่คืออะไร Knight of Pentacles นะคะ เก้าเหรียญนะคะ เก้าเหรียญนี่คือความสุขในชีวิตคุณ ไม่ว่าคุณปรารถนาสิ่งใด คุณปรารถนาจะมีคู่ครอง คุณจะมีคู่ครอง แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงโสด คุณจะสวยและรวยมาก เป็นเหมือนดอกกุหลาบที่ใครๆก็ต้องตาต้องใจเป็นกุหลาบพันปีนั่นเองนะคะ แล้วการเงินของคุณนะคะ การเงินรายได้ของคุณจะหลั่งไหลเข้ามา นี่คือสิ่งที่คุณควรโฟกัสณตอนนี้เวลานี้รายได้ของคุณจะเกิดจากอะไรคะ เกิดจากสิ่งที่คุณทำ ไม่ว่าคุณทำอะไรก็ตามแต่มันจะเกิดรายได้เป็นก้อน ไม่ว่าจะเป็นค่าคอมมิชชั่น ค่านายหน้านะคะ ค่าอะไรก็ตามที่ตอนนี้มันจะเป็นก้อนใหญ่มาเป็นก้อนนั่นเองนะคะ บุญเล็กบุญใหญ่ขึ้นอยู่กับวาสนาของคุณใน Orbital ถ้าคุณอยากขายที่ขายทางคุณก็ขายได้นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 จัติกนะคะ นี่คือรางวัลแห่งชีวิตคุณ ถ้าคุณมีเรื่องคดีความนะคะ ในเรื่องการงานเรื่องคดีความ คุณจะชนะคดีความแล้วคุณจะได้สินไหมทดแทน ค่าสินไหมทดแทนในครั้งนี้จะได้มากกว่าที่คุณเรียกร้องไปนั่นเองนะคะ ในไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะตอนนี้ดวงชะตา การแก้ดวงชะตาครั้งนี้ ฟ้าดินเป็นพยาน ฟ้าหินดินเห็น และฟ้าดินมอบความยุติธรรมให้กับคุณ สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน สิบสี่ ชั้นบาดาล มองเห็นสิ่งที่คุณ ขอขมากรรมแก่ท่านนั่นเองต่อค่ะ Two of Wands ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือแสงสว่างครั้งใหม่ในชีวิตคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ความสุขครั้งใหม่คู่ชีวิต ถ้าคุณมีคู่ชีวิตกำลังศึกษาดูใจคุณ ดูใจกัน คุณก็จะเจอคนที่ใช่และเหมาะสมและคู่ควรกับคุณ แต่คุณถ้าอยากมีจะมีหุ้นส่วน หรือว่าอยากจับงานที่สอง คุณจะได้เจองานที่สอง หรือถ้าอยากมีหุ้นส่วน คุณก็จะได้มีหุ้นส่วนในชีวิตและการงานนั่นเองนะคะ Two of Wands แน่นอนล่ะค่ะ การงานของคุณจะมีความเจิดจรัสขึ้นอีกครั้ง จากที่เศรษฐกิจซบเซาใช่ไหมนะคะ แต่ตอนนี้เวลานี้ทุกคนก็มาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ เป็นแม่ค้าออนไลน์ พ่อค้าออนไลน์ คุณก็เหมือนกัน สามารถทำได้ทุกที่ทุกทางนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 Oh my god สาธุค่ะ คุณรีบทำ คุณรีบไหว้นะคะ อย่าลืมวันเสาร์เท่านั้นนะคะ ให้ชีวิตของคุณมีแต่ทางออกเสมอ นี่คือ Hierophant ชีวิตที่ยิ่งใหญ่ อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีบารมีสูงมาก ส่งตรงมาถึงคุณ ถ้าคุณไปดูคลิปเมื่อคืนนี้ คุณจะรู้ว่านะคะ นี่คือชีวิตของคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนไป ชะตากรรมของคุณกำลังจะถูกชะล้างด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้ง สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน กำลังจะมามอบพรให้คุณ คุณได้ขอขมากรรมอย่างถูกต้องแล้ว นั่นเองนะคะ คุณเดินมาถูกทาง และคุณจะมีแต่ทางออกให้กับชีวิตคุณ เมื่อคุณขอขมาฟ้าดินนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะ เทพเทวดาทั้ง สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน มาบอกข่าวดีกับคุณต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ถ้าคุณอยากมีแฟนนะคะ ถ้าคุณอยากมีแฟน คุณจะได้แฟน แต่ถ้าคุณอยากมีที่ทาง อยากซื้อที่ทาง คุณจะได้ซื้อที่ทาง นี่คือ Three of Three of Wands สามไม้เท้านะคะ คุณอยากซื้อที่ซื้อทาง คุณจะได้ซื้อที่ซื้อทางใหม่ๆ ซื้อคอนโดใหม่ ซื้อบ้านหลังใหม่ มีเงินซื้อบ้านหลังใหม่ มีเงินซื้อที่ทาง ที่ทางนั้นจะเป็นที่ที่เหมาะสมและคู่ควรสำหรับคุณ แต่ถ้าคุณอยากจะมีเบบีคุณจะได้มีเบบีนั่นเอง ครอบครัวคุณอาจจะมีแค่สองคน มันก็ถึงเวลาแล้วว่า เอ้ย คุณจะต้องมีเบบีนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือช่วงเวลานี้ให้คุณรีบทำนะคะ แล้วถ้าวันพระคุณจุดธูปนะคะ หรือหรือว่าจุดเทียนก็ได้สองเล่มนะคะ จุดเทียนสองเล่ม แต่ว่าตอนไหว้ฟ้าดินไม่ต้องจุดเทียนนะคะ จุดแค่ธูปสิบหกดอกพอ แล้วตั้งจิตอธิษฐานขอขมาฟ้าดิน ให้ฟ้าดินเปิดให้กับคุณนั่นเอง ให้เจอทางออกกับเส้นทางในชีวิตใหม่ๆ ในทุกเวลาอย่าได้ติดขัดอะไรเลย แล้วฟ้าดินจะเปิดทางออกให้คุณพบเส้นทางใหม่ เส้นทางที่สวยสด มีแต่แสงสว่างที่มีแต่ความรุ่งโรจน์นั่นเองต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสิ่งที่คุณปรารถนา นะคะ เมื่อคุณปรารถนาสิ่งใดสิ่งนั้นจะเป็นไปตามที่คุณปรารถนา นี่คืออะไรคะ Knight of Cups เพจเด็กถือถ้วย ความสุขที่คุณได้รับความที่คุณปรารถนาจงเชื่อในสายสัญญาณตัวเอง คุณเขียนอะไร คุณคิดอะไร มันจะเป็นไปตามสิ่งที่คุณคิด เขาเรียกว่า sixth sense ของคุณนั่นเองนะคะ เมื่อคุณคิดอะไร สิ่งที่คุณคิดก็จะเป็นไปตามสิ่งที่คุณคิดนั่นเองนะคะ นี่คือนะคะสิ่งที่คุณจะได้รับ นับจากนี้เมื่อคุณแก้ดวงชะตาของคุณแล้ว คุณจะได้รับชีวิตใหม่ ดีวันดีคืนนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ Oh my god The Devil สิ่งที่ไม่ดีนะคะ คุณต้องการให้สิ่งที่ไม่ดีออกไปจากคุณ The Devil นะคะ พลังงานลบๆก็จะออกไปกับคุณ ความลุ่มหลงมัวเมา หรืออะไรก็ตามที่ทำให้จิตใจคุณขุ่นข้องหมองใจ จิตใจคุณมัวหม่น จะหลุดพ้นออกไปจากชีวิตคุณโดยสิ้นเชิง และคุณจะมีสติมากขึ้น สติครั้งนี้เป็นการที่เตือนตัวเองอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ ตอนนี้เวลานี้นะคะ นี่คือเมื่อคุณได้แก้ชะตากรรมด้วยการจุดธูปสิบหกดอก ขอขมากรรมฟ้าดินเรียบร้อยแล้ว ชีวิตของคุณจะเจอสิ่งใดค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คืออะไร นี่คืออะไร ชีวิตไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามแต่ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามแต่ นี่คืออะไรคะ The Fool ความเป็นอิสระ คุณจะได้เจอโลกใบใหม่ของคุณที่คุณปรารถนา เส้นทางสายใหม่ของคุณ นี่คือความสุขข่าวดีที่คุณจะได้รับเมื่อคุณนะคะ แก้ไขดวงชะตา เพราะอะไรคะ เพราะดาวเสาร์เดิมวิปริต หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า วัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า วันนู่นไปถึงปีหน้านู่นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเตรียมรับสิ่งใหม่ๆนะคะ ช่วงนี้การเปลี่ยนแปลงอะไรก็เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นให้คุณมีสติอยู่กับตัวเอง คุณเป็นคนที่ชอบที่รักอิสระอยู่แล้วนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 แน่นอนล่ะนะคะ เมื่อคุณเจอนะคะ The Fool บางคนจะได้เดินออกมาจากบางสิ่งบางอย่าง เดินออกมาจากเรื่องการงานนะคะ การงานที่ถ้าสมมุติคุณอยากออกจากงาน คุณก็จะได้ออกจากงาน แต่ถ้าคุณไม่ได้ออกจากงาน คุณอาจจะได้เจองานหนักๆเข้ามาหาคุณ แต่งานหนักครั้งนี้มันจะทำให้คุณก้าวไปสู่ที่จุดที่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าตอนนี้เวลานี้คุณเจองานหนักหาทางออกไม่ได้ คุณจะหาทางออกได้แค่คุณไม่ยึดติดในเรื่องการงาน และอย่าเชื่อใจใครง่ายๆนั่นเองนะคะ นี่คือ Knight of Wands Knight of Wands คือเก้าไม้เท้า สิ่งที่คุณเจออยู่นะตอนนี้ ความลับบางสิ่งบางอย่างอย่าเปิดเผยให้ใครรู้ บางคนรู้หน้าไม่รู้ใจ คุณมีจุดเด่นในตัวเอง คุณให้คุณรู้ว่าตอนนี้พลังงานของคุณมี มีดวงดาวดวงเด่นอยู่ในตัวคุณ อยู่ใน energy ของคุณ ให้คุณนะคะ เมื่อรู้ว่าตัวเองมีพลังงานดีๆ ก็อย่าไปบอกใครนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 ถ้าคุณ ตอนนี้เวลานี้ถ้าคุณเป็นผู้หญิง Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้านะคะ ตอนนี้เวลานี้มีคนมาแอบชอบแอบพอ บางคนแอบชอบพอคุณจริงๆก็มี แต่บางคนแอบชอบพอคุณเพื่อที่จะมาตีสนิทกับคุณ เพื่อที่จะมาเอาผลงานกับคุณก็ได้ ตอนนี้หน้าที่การงานของคุณมีความโดดเด่น มีคุณมีความเสน่หา ชายใดเห็นชายใดรัก หญิงใดเห็นหญิงใดรัก ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง คุณมีความเสน่หาอยู่ในตัว เป็นคนล่าเริง เป็นคนที่มีบุคลิกภาพ ทั้งภายนอกภายใน เป็นคนที่มีเนื้อแท้ที่ดีนั่นเองจิตใจที่ดี ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามแต่หน้าที่การงานของคุณ คุณจะมีหน้าที่การงานที่โดดเด่นมากขึ้น ได้รับตำแหน่งเป็นที่ชื่นชมของเพื่อนนะคะ ของเพื่อนร่วมงานหรือขององค์กรของคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือรัฐจัดมินนะคะ นี่คือจัดมินความสุขคำอธิษฐานของคุณจะเป็นจริง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง นางฟ้าและเทวดามาบอกเขาดีว่าคุณปรารถนาสิ่งใดเล่า คุณปรารถนาทรัพย์สินเงินทองอยากจะขายที่ขายทางได้ คุณก็จุดธูปสิบหกดอกตามที่แม่หมอบอกแล้วเอ่ยชื่อนามสกุลจริงของคุณไป แล้วสิ่งนั้นในวันเสาร์คุณก็จะได้ตามที่คุณปรารถนานั่นเองนะคะ และมีส่วนสำคัญที่คุณจะได้เห็นผลเร็ว คอยติดตามคืนนี้นั่นเองนะคะ เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าเราจะอ่านได้หรือเปล่านะคะ เราก็เลยไม่กล้าพูดออกไปก่อนว่าหัวข้อที่เราตั้งน่ะ เราจะอ่านได้ไหม ถ้าอ่านไม่ได้ เดี๋ยวพูดไปแล้วเราจะเสียนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ มาค่ะ นี่คือคำปรารถนาคำอธิษฐานของคุณคำร้องขอของคุณสิ่งที่คุณร้องขอนะเห็นไหมคะคุณร้องขอคุณปรารถนาจะได้สิ่งใด คุณร้องขอคุณปรารถนาจะได้สิ่งใดคุณก็จะได้ตามที่คุณปรารถนาประตูของคุณได้เปิดออกแล้วนี่คือข่าวดีพลิกฟ้าพลิกแผ่นดิน นี่คือคำอธิษฐานของคุณสิ่งที่คุณขอขมากรรมไปนะคะฟ้าดินเป็นพยานฟ้าดินเห็นและฟ้าดินให้อภัยการขอขมากรรมครั้งนี้แค่จุดธูปสิบหกดอกชีวิตคุณก็มีการเปลี่ยนไปพลิกชะตาฟ้าชะตาดินนั่นเองนะคะต่อค่ะ Oh my god Four of Pentacles ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ คุณดูนะคะ Four of Pentacles แล้วคุณจะมีเงินนะคะ ฐานะการเงินของคุณจะมั่นคงมากขึ้นนะคะ ไม่มีคำว่าขาดแคลนแน่นอน คุณปรารถนาตอนนี้คุณรวยอยู่แล้ว แต่คุณจะรักเงินมากขึ้น ไม่มีคำว่าขาดแคลน ตอนนี้เวลานี้หากคุณจะใช้จ่ายอะไรไปซื้อของอะไรก็ตามแต่ คุณจะคิดนู่นคิดนี่ ถามว่าคุณรู้จักใช้เงินไหม รู้จักใช้เงิน เพราะตอนนี้การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ การใช้เงินเพื่อก้าวไปสู่เส้นทางแห่งความมั่งคั่งและร่ำรวยที่ยั่งยืนนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ เส้นทางสายใหม่ในชีวิตคุณ คุณจะได้เจองานที่ท้าทาย ได้โอกาสที่ท้าทาย The Fool ครั้งนี้ คุณจะมีอิสรภาพทั้งเรื่องการงานการเงิน บางคนจะมาทำงานฟรีแลนซ์ งานฟรีแลนซ์จะเป็นงานที่ท้าทายสำหรับคุณ ชีวิตครอบครัวคุณจะมีการเปลี่ยนไป ถามว่าเปลี่ยนไปในทางที่ดีไหม เปลี่ยนไปในทางที่ดี ถ้าเป็นแม่หมอนะ ถ้ามีงานท้าทายเข้ามา มันเหมือนว่าเราได้เรียนบทเรียนใหม่ให้กับชีวิตตลอดเวลา ถ้าเราเรียนบทเดิมซ้ำๆ มันก็อยู่ที่เดิม เราไม่พัฒนาตัวเอง แต่ถ้าเราได้เจอเจ็ดไม้เท้า หมายถึงว่าเราจะได้พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา ความก้าวหน้าก็จะเข้ามาถึงคุณเจ็ดไม้เท้าในวันนี้จะเป็นแปดไม้เท้าในวันข้างหน้า เพื่อมีการขยับขยายสาขาโอกาสในด้านการงานพลิกชะตาในชีวิตคุณแบบยั่งยืนนั่นเองนะคะ นี่คือข่าวดีในการแก้ชะตาพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินสำหรับคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้เช้านี้หรือตอนไหนก็ตามแต่นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายก็ตามแต่บารมีของคุณคู่ควรและเหมาะสมซึ่งกันและกัน นี่คืออะไรคะ แต่เราก็หากันจนเจอนะคะ คุณจะได้เจอคู่ที่เหมาะสม ถ้าคุณเป็นสามีภรรยาเป็นคู่ครองกันอยู่แล้ว คุณหากันจนเจอค่ะ ภรรยาของคุณ คุณจะรู้ใจภรรยาของคุณว่าภายนอกภรรยาของคุณมีความเด็ดเดี่ยวเป็นผู้นำสูง แต่เวลาอยู่กับคุณแล้วเขาจะเป็นผู้หญิงที่บอบบางและอ่อนแอ สำหรับคุณผู้ชาย ภายนอกคุณจะอยู่ดูมีอำนาจวาสนา ดูขึงขัง มีลูกน้องคับคั่ง แต่เวลาอยู่กับภรรยาของคุณ คุณจะเป็นผู้ชายที่ซอฟต์เป็นผู้ชายที่ไมโครเวฟที่แสนจะอบอุ่น นั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะ ตัวตนของคุณและคุณก็เป็นคนที่นิสัยเหมือนกัน แต่ถ้าคุณเป็นคนโสด ถ้าเป็นผู้หญิงคุณก็โหยหาเรื่องความรักอยากจะมีผู้ชายดีๆ สักคนเข้ามาหาคุณ ผู้ชายคนนั้นจะต้องเป็นคนที่คู่ควรและเหมาะสมกับคุณเท่านั้น เพราะคุณเป็นคนที่มีบารมี คุณจะเจอคู่บุญคู่บารมีตามที่คุณปรารถนา ถ้าคุณยังไม่มีคู่ จะเป็นคู่แบบไหนก็เป็นคู่บุญคู่บารมีที่ส่งเสริมกันให้มีแต่ความโคตรเจริญเติบโตนั่นเองนะคะ นี่คือพลิกฟ้าพลิกแผ่นดิน อาณาจักรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรนี้ให้กับคุณนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือ The Lover ถ้าคุณปรารถนามีความรัก คุณจะได้เจอรักแท้จริงๆค่ะนะคะ แต่ถ้าคุณมีคู่แล้ว มีครอบครัวใหญ่แล้ว ครอบครัวลูกของคุณอาจจะพาลูกสะใภ้อาจจะพาลูกเขยมาให้คุณดูตัวก็ได้นั่นเองแล้วครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ถ้าคุณเป็นคนโสด คุณปรารถนารัก คุณจะได้เจอรักในปีนี้ รักแท้ แต่เป็นคู่รักที่คู่บุญ คู่บารมี ไม่ใช่คู่เวรคู่กรรมนั่นเองนะคะ กว่าจะหากันจนเจอนะคะ ก็ต้องใช้ระยะระยะเวลาคนมีบุญบารมีหากันจนเจอจนได้นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณ นับจากนี้ชีวิตของคุณนะคะ เมื่อคุณจุดธูป สิบหก ดอกขอขมาฟ้าดินแล้ว ครอบครัวของคุณจะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ คุณภรรยาคุณก็จะสวยขึ้น คุณเตรียมพร้อมจะมีเบบีเห็นไหมคะ รูปท้องภรรยา ถ้าคุณผู้ชายชีวิตของคุณหน้าที่การงานของคุณมีความมั่นคง เป็นระดับเจ้าสัว ซี พี นั่นเองนะคะ ความมั่งคั่งร่ำรวยของคุณจะขนาดนั้น ขึ้นอยู่กับฐานันดรกับฐานะของคุณที่เป็นอยู่ขนาดนี้ ถ้าคุณเป็นแบบนี้แล้ว คุณจะดีมากขึ้นกว่าเป็นกว่าตรงเดิมประมาณ เก้า เท่านั่นเองนะคะ และคุณจะเจอเส้นทางลัดในชีวิตของคุณ เส้นทางแห่งความสุข คุณจะเจอคนที่ใช่อยู่ดีๆนะคะ คุณก็หากันจนเจอ หากันมาตั้งนาน เปลี่ยนคู่กันตั้งนาน สุดท้ายลงเอยกับคนนี้ คนที่หากันจนเจอณวันวันนี้ หรือว่าในช่วงเวลาปี หกแปด นี้นั่นเองต่อค่ะ Oh my god Oh my god ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณ ถ้าคุณเป็นคนโสดนะคะ ชีวิตครอบครัวถ้าคุณไม่หมาย ไม่หมายตาต้องใจว่าจะมีครอบครัวก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าชีวิตครอบครัวนี่คือเก้าถ้วยแล้วก็สิบถ้วย ครอบครัวของคุณจะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ มีแต่คำว่ารวย รวย รวย มั่งคั่งร่ำรวยพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินพลิกชะตาชีวิตแบบน่าอัศจรรย์เหนือมนุษย์ทั้งปวง ถ้าคุณได้เจอคลิปนี้แค่จุดธูปไม่ใช่แค่จุดธูปแต่จุดธูปสิบหกดอก ขอคำมาฟ้าดินกลางแจ้งหน้าบ้านของคุณ ตรงไหนหน้าคอนโด ไม่ใช่หน้าคอนโดตรงระเบียง อย่าให้อยู่ในชายคาบ้านเท่านั้น เป็นพอค่ะ แล้วคุณจะได้รับนี่คือ Ten of Cups นี่คือ Nine of Cups Ten of Cups ครอบครัวชีวิตของคุณมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวไปข้างหน้า ข้างหน้าที่ยิ่งใหญ่ที่มีแต่ความว่ามั่งคั่งเป็นมหาเศรษฐีตามที่คุณปรารถนานั่นเองนะคะ เช้านี้ถ้าคุณได้ดูชะตาของคุณพลิกชะตาชีวิตจากร้ายกลายเป็นดี จากที่เจออุปสรรคปัญหาสิ่งที่มันคลี่คลายไม่ออก เราบอกแล้วนะคะ มันจะพ่วงกับคืนนี้ ถ้าคืนนี้เราอ่านได้เรื่องนั้นเดี๋ยวเราจะมาเฉลยว่าคือเรื่องอะไร แล้วคุณจะเห็นปาฏิหาริย์ภายในค่ำคืนเดียวนั่นเองและนี่คือสื่อตรง เมื่อคุณขอขมาฟ้าดินแล้วฟ้าดินให้อภัยคุณและตอบสนองเห็นความดีของคุณมอบให้ชีวิตคุณมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองตั้งแต่เดือนสิงหาคมนี้ไปนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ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  Four of Cups Four of Wands นะคะ ชีวิตของคุณครอบครัวของคุณ นะคะ เตรียมตัวรับความสุขครั้งใหม่ บ้านต้องมีสี่เสา เหมือนชีวิตครอบครัวของคุณจะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะ เหมือนแต่งงานกันใหม่ๆ Lucky Love and Lucky in Game เตรียมตัวมี baby ได้เลยค่ะนะคะ ภายภายในเดือนนี้ชีวิตของคุณจะมีการแต่มีแต่ความสุขความสุขความสุข จนมันเอ่อล้น จนคนอื่นมาถามว่าทำไมหน้าคุณผ่องใสจังเลยผิวพรรณคุณผ่องใสทำไมคุณไปทำอะไรมาทั้งที่คุณไม่ได้ทำอะไรมา แล้วครอบครัวคุณก็เหมือนกันมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตณตอนนี้เวลานี้นี่แหละค่ะผลของการที่คุณขอขมากรรมถูกนั่นเอง เวลานี้ตอนนี้นะคะในวันเสาร์นะคะ ขอขมากรรมในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ตอนเช้านั่นเองก่อนพระอาทิตย์ตกดิน เพราะต้องหันหน้าไปทางทิศตะวันออกก่อนเที่ยงยิ่งดีนั่นเองนะคะ เพราะ ทิศตะวันออกพระอาทิตย์ยังอยู่ทิศตะวันออกอยู่แต่ถ้าเลยเที่ยงเนี่ยพระอาทิตย์จะหันมาทางทิศตะวันตกแล้วนั่นเองนะคะ ทุกคนนี่คือทริคดี วันนี้คุณคือคนที่โชคดีได้มาดูคลิปนี้นั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบ Oh my god Oh my god Oh my god พลิกฟ้าพลิกแผ่นดินพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินสาธุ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 ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงผู้หญิงไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนี่คือชะตาพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินเคล็ดลับเขาเรียกว่าเส้นผมบังภูเขาเมื่อถึงเวลานั้นเราจะพูดเองเห็นไหมคะคลิปนี้ไม่ได้มาด้วยความบังเอิญแต่มันถึงเวลาที่เราจะพูดแล้วไพ่ก็ออกตอบโจทย์ตอบโจทย์โคตรตอบโจทย์เลย The Wheel of Fortune ก็คือดวงชะตาคุณจะเปลี่ยนภายในวันนั้น แต่อย่าจุดเลยเที่ยงเท่านั้นเอง เพราะเลยเที่ยงพระอาทิตย์มันก็จะหันไปทางทิศตะวันตกแล้วนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ และนี่คือความสุขที่คุณจะได้รับ คุณปรารถนาจะมีโชคลาภ คุณมีโชคลาภ มีครอบครัวอบอุ่น เป็นเศรษฐี เป็นมหาเศรษฐีตามที่คุณปรารถนา ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง นี่คือความสำเร็จที่คุณจะได้รับ เป็นคู่สร้างคู่สมหากันจนเจอนะคะ คุณคือแม่เหล็กแห่งความดึงดูดความสำเร็จ นี่คือฟ้าเปิดชะตาพลิกแผ่นดิน พลิกฟ้าพลิกแผ่นดินให้กับคุณ The Wheel of Fortune คลิปนี้มหัศจรรย์เหนือเหนือสิ่งใดที่เราทำมา เพราะตอบโจทย์ออกทุกสิ่งทุกอย่างตามที่เราคิดอยู่ในใจ แล้วอยู่ดีๆ มันก็ออกเป็น The Wheel of Fortune ตามที่เรานะคะคิดเลย และนี่คือความสำเร็จที่คุณจะได้เจอนะคะ ณ ช่วงเวลานี้ และตลอดปี หกแปด ดวงชะตาของคุณเปลี่ยนไปตั้งแต่วินาทีนี้ที่คุณเข้ามาดู แล้วคุณตรงเตรียมรับจากไพ่สำรับนี้ไม่ใช่ดูเฉยๆ แล้วคุณเซฟไว้ หรืออะไรก็ได้ที่คุณจะได้มาดูเรื่อยๆ ดูเรื่อยๆ เพราะมีไพ่ร้ายแค่ไพ่เดียว ไม่ถึงว่าเป็นไพ่ร้ายนะคะ เพราะมันขึ้นนะคะ The Devil ก็คือเรื่องอารมณ์เท่านั้นเอง นอกนั้นไพ่ดีหมด นี่คือแล้วก็เป็นไพ่ที่เป็นไพ่ใหญ่ เป็นไพ่แห่งความสุข เป็นไพ่แห่งครอบครัว เป็นไพ่แห่งความรัก และการเงิน ไม่มีใครจะดีเท่านี้อีกแล้ว แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มาบอกมามาประทานพร นี่คือตัวแทนของ สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพยานฟ้าดินเป็นพยานนั่นเองนะคะ วันนี้เช้านี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ